สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ น้ำตาลจาก NP2SIS ค่ะ วันนี้นะแน่นอนอยู่แล้วพลาดไม่ได้เมื่อวานนะคะ Chuang 2021 on air แล้วนะ EP 1 เนเน่เจิ้งไหนซินของเรานะ แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องผลิตมีมไม่ว่าจะบอกว่าเป็นครูพี่เน่จะสุขุมอย่างไรก็ตาม มีมล่าสุดนี้ เป็นมีมหม้อไฟ oh my god มันเป็นอย่างไรนะ คนดูเยอะมากนะสำหรับมีมหม้อไฟนะคะ น่ารักมาก วันนี้น้ำตาลก็เลยจะมาถ่ายเว้ยป๋อเปิดคอมเมนต์กันว่าพ่อจีนแม่จีนเขาว่ายังไงกันบ้างเมื่อเนเน่เจิ้งไหนซิน ได้ยินคำว่าหม้อไฟแล้วก็ โอ้โห reaction ยิ่งใหญ่มาก หนูหิวหรือเปล่าลูกแบบหนูถ่ายงานดึกแล้วแบบอยากกินใช่ไหมโอ้บอกเลยว่าพอได้ยินคำว่าหม้อไฟเท่านั้นแหละอู้หูก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด Subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลย ขอบคุณค่ะ มาเปิดคอมเมนต์กันจ้ะ มากันเลยค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะว่ามั่นใจมากนะว่า 98% ได้ดูรายการกันไปแล้ว ครบด้วยบอกเลยว่าเฮ้ย2ชั่วโมงกว่านี้แบบธรรมดามากรู้สึกอยากดูอีกเยอะๆคุณพี่ปล่อยมา 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงก็ดูจบนะ ดูจบครบทุกวินาทีด้วยคุ้มค่าค่า VIP ที่จ่ายไปมากอันนี้แบบอยากดูเยอะๆ ก็มาเล่าให้กันฟังนิดนึง มีเด็กฝึกคนนึงค่ะเขาตอบคำถาม PD เติ้งชาวเขาถามว่าชอบอาหารจีนอะไรมากที่สุด น้องก็ตอบว่า hot pot พอได้ยินว่า hot pot เท่านั้นแหละคุณพี่ ลูกสาววัย3 ขวบเนเน่เจิ้งไหนซินของเราเนี่ย ลุกฮือเลยว่าโอ๊ยเหมือนกันเลย อร่อยจริงๆอ่ะ ชอบฉันก็ชอบนะ跟我一样跟我一样เหมือนกันเลยเหมือนฉันเลยนะ แล้วก็ถามเด็กฝึกว่า好吃吗มันอร่อยใช่ไหม火锅เพราะว่าเด็กฝึกใช้ว่า hot pot นะ ครูพี่เน่ด้วยความที่เป็นครูผู้ช่วยของเด็กฝึกต่างชาติก็เลยบอกว่านี่เขาเรียกว่า火锅น่ารักมากต้องบอกเลยว่าใครๆก็ชอบ เพราะว่าอร่อยมาก เราก็ชอบ NP2SIS นะคะทั้งน้ำตาลแล้วก็ซิดเจเจียชอบกินมาก ปัญหาเดียวเวลาไปกิน hot pot 火锅เนี่ยหม้อไฟจีนก็คือตอนเวลาเราผสมน้ำจิ้ม มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนบ้านเราไง วัตถุดิบของเขามันเยอะไปหมดของเราเนาะก็ต้องการแค่อะไรล่ะ กระเทียมพริกมะนาว น้ำปลา น้ำตาลก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแต่ว่าเวลาแบบอยู่ที่นู่นวัตถุดิบมันไม่เหมือนเราอ่ะ มันก็จะแบบ ผสมผสมไปว่า เอ้ยวันนี้ฉันจะได้กินน้ำจิ้มรสไหนนะอะไรก็แบบอยากจะแบบจะอวดจะขิงอะไรนะว่าน้ำตาลเนี่ยผสมน้ำจิ้มหัวกัวเนี่ยอร่อยมากบาก็แบบ มาทำมาน่าอร่อยมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเนเน่ไปกินกับคุณพี่ได้นะคะ ที่รักคุณพี่ผสมน้ำจิ้มอร่อยมาก อันนี้พูดจริงเลยนะ จริงเลยนะยังไงก็ตามนะ ฉันเลือกคุณแน่นอน 我一定你อ่ะฉันนะเลือกคุณแน่นอนนะปู้ฉวนหัวกลัวฉันแบบไม่เลือกหม้อไฟหรอกน้องแค่ชอบกินหม้อไฟคุณพี่ไม่ห่วงหม้อไฟแล้วนะจุดนี้นะยังไงก็ตามฉันเลือกคุณแน่นอนฉันไม่เลือกหม้อไฟหรอกนะว่าชื่อหัวกัวนะฉันก็กินหม้อไฟแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็สามารถมากินหม้อไฟกับฉันได้นะว่าชิงเคอว่าชิงนี่ชื่อหัวกัว อ๋อมาละร่วมวงกันเลยนะเปิดเตานะกินเลยเต็มที่กินหม้อไฟด้วยกันอ๋อวันนี้คนชวนเน่กินหม้อไฟเยอะมากคนนี้ก็แบบว่าความห่วงว่าฉันกำลังดูอยู่นะที่รักหัวจังใจแค่นี้ล่ะฉันดูอยู่นะอย่างนี้น่ารักคุณพี่น้องแค่อยากกินหม้อไฟ นี่ข้างๆนะคุณดูสิว่าวันนี้นะเป่าเป้ยของพวกเราเนี่ยมีความสุขมากเลยแล้วก็พูดคุยล่าเริงแล้ววันนี้พูดคุยมากขึ้นด้วย วันนี้นะสังเกตได้เลยว่าเนเน่ดูมีความสุขแล้วก็ใช้ภาษาจีนได้คล่องมากนะเปียวจวนมากเป็นดีมากได้รับคำชมเยอะมากเลยว่าวันนี้น้องแบบว่าเมามอยคล่องสนุกสนานเป็นธรรมชาติมากๆเนี่ยเจ้าไหนซินคุณเป็นนางฟ้าที่ตกลงมาจากท้องฟ้าหรือเปล่านะ ก็น่าจะใช่นะคุณพี่วันนี้ก็น่าจะจริงเฮ้ยวันนี้ดีมากเลยนะฉันหวังว่านะ希望更多人看到宝贝呀ก็คือแบบหวังว่าวันนี้เนี่ยจะมีคนเห็นลูกสาวมากขึ้นนะเจียโยนี่ก็คนเก่งหนูนะเห็นหนูเลี่ยแบบคุณขยันมากเลยที่เตรียมคำทักทายมา3ภาษาเลยอ่ะภาษาจีนแน่นอนภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นด้วยน่ารักมากคือไม่ว่าอะไรก็ตามฉันดูรายการจบแล้วเนี่ยฉันเลือกคุณฉันขอประกาศเลยฉันเลือกคุณคุณพี่นี่คุณพี่เตรียมโหวตให้ครูพี่เน่แล้วนะไม่เขาไม่ได้เปิดการโหวตให้ mentor คุณพี่ยังไม่เลือกใครเลยนะฉันเลือกคุณก็ละกันโหวตค่ะโหวตครูพี่เน่เน่คนนี้บอกว่าโอ้ยเนี่ยคือรายการ Survivor จีนอ่ะก็จะเข้มข้นดุเดือดแต่พอมีคุณอยู่ในรายการแล้วเนี่ยคุณเหมือนเป็นโซดาเย็นๆในช่วงบ่ายของฤดูใบไม้ร่วงเลยคือทำให้บรรยากาศมันสดชื่นเพลิดเพลินอารมณ์ดีอะไรอย่างงี้ น่ารักมากนี่บอกว่าโอเค ฮาวตะคุณเลือกหม้อไฟได้ ฮาวอะแต่ฉันก็เลือกคุณอยู่ดี คุณพี่น้องก็ชอบหม้อไฟคุณพี่ไม่ห่วงหม้อไฟสิเป่าเป้ยคุณไม่ต้อง control ตัวเองแล้วคือเหมือนคุณไม่ต้องควบคุมตัวเองแล้วคุณปู่เย่าเจียนเฟยอ่ะคุณไม่ต้องลดความอ้วนแล้วฉันว่านะเวลานี้เนี่ยกินเยอะๆเลยกินเถอะขอร้องอย่าลดความอ้วนเลยนะเพราะว่าเห็นคุณมีความสุขกับเมนูอาหารแล้วฉันอยากให้คุณแบบกินเยอะๆนะอย่างนี้คนนี้บอกเถียนน่า คุณนะหวานจนฉันไม่กล้ามองเลยอะไม่อยากจะเชื่อจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อความงามของเจิ้งหน่ายซินเลย อะไรสมบูรณ์แบบตั้งแต่ผมจรดปลายเท้าจ้า คุณพี่เป็นคุณแม่ข้างรักนะคะเอาอีกแล้วอันนี้มาแบบมาเตาะลูกสาวคือตอนนี้นี่ในคอมเมนต์นี่โอ้โหเตาะลูกสาวกันใหญ่เลย ตอนนี้คุณแม่เกียมไม้เรียวแล้วนะ ยืนหน้าบ้านแล้วไม่ให้ลูกสาวออกบ้านแล้วเนี่ย คนนี้บอกว่าคนเดียวเท่านั้นเลยนะ ที่ดูดีกว่าคุณในวันนี้จื้อชื่อก็คือคุณในวันพรุ่งนี้โอเค เจิ้งไหนซินวันนี้แล้วก็เจิ้งไหนซินพรุ่งนี้อย่างนี้นะคุณพี่นะ ได้ เนี่ยเราเนี่ยเหมือนกันเลยนะ เพราะว่าฉันนะก็ชอบหม้อไฟเหมือนกัน我也喜欢火锅ฉันก็ชอบนะ ฉันก็ชอบหัวกัวเหมือนกันทุกคนตอนนี้นะ เปลี่ยนชื่อเป็นหม้อไฟหมดแล้วว่าใครๆก็อยากเป็นหม้อไฟทั้งนั้นเลย เพราะว่าเนเน่ชอบ สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้น้ำตาลจะเป็นแล้วก็บอกเลยว่าติดตัวเนเน่มาตลอดยาดมจ้า สดชื่นนะคุณพี่นะ นี่นะยาดมเป็นสิ่งที่เนเน่เจิ้งไหนซีนมีติดตัวมาตลอด และแน่นอนว่าตอนนี้แพทริกก็มีติดตัวแล้วเหมือนกัน เพราะว่าเชิญทุกคนเป็นหม้อไฟเลยค่ะ วันนี้ต่อจากนี้เรียกน้ำตาลว่ายาดม ไม่ธรรมดา <laughs> น้ำตาลเป็นยาดมเพราะว่าอะไรติดตัวเนเน่ตลอดเวลาคุณพี่ และนี่สีเดียวกับแพทริกด้วยนะจ๊ะโอ้โหฉันน่ะอยากได้ยินคุณร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์จังเลยว่าฮาวเสียงทิ้งหนีจีท่าอยากเห็น stage เนเน่นั่นแหละ รอคุณพี่รอรอเนาะรอก่อนเนเน่หนูเล่นใหญ่มากเลยลูก เอ๊นี่ตู้จือเออมา หิวข้าวหรือเปล่ากลัวหลายอะมากินข้าวกับคุณแม่ไหม เนเน่เด็ก3 ขวบคุณแม่เรียกกลับบ้านไปกินข้าวแล้วลูกที่รัก ฉันยังดูไม่จุใจเลยเนี่ยเกือบ3 ชั่วโมงอ้าวเจอกันวันเสาร์นะเน่แบบฉันชอบมากเลยเพราะว่าคุณต้าเซี่ยวนะ คุณแบบคุณยิ้ม ร่าเริง หัวเราะร่าเริง คุณแบบยิ้มแบบมีความสุขมากเลย ฉันชอบมากเลยที่คุณต้าเซี่ยวนะต้าเซี่ยวคือแบบ ยิ้มร่าเริงหัวเราะเอิ๊กอาร์กอะไรอย่างงี้ที่รักกว่าหลายมาว่าชิงเคอร์อ่ะฉันเลี้ยงมาเลย มากินมาเลยมากินหม้อไฟด้วยกันนะ วันนี้ฉันเลี้ยงใส่เปเลยจ้า一起吃火锅一起吃火锅มากินหม้อไฟด้วยกัน เป่าเป้ยมาแล้ว我明白了ฉันเข้าใจแล้วนะ ว่า你喜欢火锅ว่าคุณชอบหัวกัวนะฮะเอาตะได้ ฉันจดไว้แล้ว ฉันจดไว้แล้วนะ เนี่ย你知道吗คุณรู้ไหมว่าฉันอ่ะ ดู3 รอบเลยนะ เพื่อคุณคนเดียวเลย ฉันดู3 รอบ อันนี้ดู3 รอบไม่แน่ใจว่าคุณพี่ดู ช็อตที่เป็นน้องอยากกินหม้อไฟน้องชอบหม้อไฟหรือว่าดูทั้งรายการ3รอบถ้าดูทั้งรายการ3รอบนี่แปลว่าคุณพี่ใช้เวลาเกือบ9ชั่วโมงเลยนะคุณพี่เอาแชมป์ไปเลยนะคุณพี่9ชั่วโมงคุณพี่ไม่ธรรมดาคุณไมซินทำไมคุณแบบว่าน่ารักแล้วก็ฮามากขนาดนี้เนี่ยคุณตื่นเต้นมากเลยนะเมื่อคุณได้ยินคำว่าหม้อไฟเมื่อคุณได้ยินคำว่าฮอตพอตเนี่ยโอ้น่ารักมากก็จริงไหมว่าแบบเด็กจะแรปโหดขนาดไหนจะร้องแบบว่าเพลงเพราะหรือโชว์ดีขนาดไหนพี่เนเน่ของเราครูพี่เน่ของเราเนี่ยจะแบบสุขุมตลอดแต่พอได้ยินคำว่าฮอตพอตเท่านั้นแหละคุณพี่มันไม่ได้จริงๆนะเรื่องกินเรื่องใหญ่นี่พูดเลยว่าเรื่องของอร่อยต้องมาก่อนนะที่รักพูดอะไรแบบนี้กับฉันบ้างสิก็คือแบบฉันชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย คนเดิมมาคอมเมนต์ต่อโอเค ตอนนี้นะฉันชื่อเหิงเหิงคือเป็นแบบเด็กที่เล่นเด็กที่ร้องเพลงภาษาไทยน่ารักมากเจินต้าว่าเจ้าเหิงเหิงอ่ะเซนใจว่าเจ้าเหิงเหิงตอนนี้นะเรียกฉันว่าเหิงเหิงฉันเป็นเหิงเหิงคุณแบบว่าคุณบอกว่าคุณชอบฉันบ้างสิแค่ EP แรกนะกระแสแรงมากตอนนี้ก็ เกินครึ่งด้อมเปลี่ยนชื่อเป็นหม้อไฟ ส่วนหนึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นออสการ์ส่วนหนึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นเหิงเหิงก็ถ้าเกิดสมมติว่ารายการ on ไปประมาณ 3-4 EP ตอนนี้นี่ก็อู้ยเปลี่ยนชื่อกันจนแบบว่านายทะเบียนนี่ก็คือถือไม้เรียวรอแล้วนะคุณพี่ก็อย่างเมื่อวานน้ำตาลก็ชื่อหม้อไฟวันนี้น้ำตาลก็ชื่อยาดม ยาดมนี่ก็บอกเลยว่ายี่ห้อเดียวกันเลยนะยี่ห้อเดียวกันแล้วก็สีเดียวกับแพทริกเลยแบบอยากจะขิงเลยแต่ก็แบบว่าไม่ต้องไปแย่งซื้อเลย พอกรุบกริบพอกรุบกริบเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าบอกเลยว่าไม่พลาดจะดูครบทุกวินาทีวันนี้ใครโดนตกบ้างบางคนก็จะมีแผนกที่แบบฉันเป็นคนใจแข็งมากเลยนะนี่ไม่โดนเด็กฝึกคนไหนตกเลยโดนเนเน่ตกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกก็มีแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบว่าก็แบบก็ได้เด็กๆก็ตกโดนตกกันเยอะเลยก็มีคุณพี่หลายๆคนเด็กฝึกหลายๆคนก็เฮ้ย ชายอยู่ดีๆก็เฮ้ยใครน่ะถ้าเฉยๆนะเขาคือใครนะทำไมเจ๋งจังอะไรอย่างงี้ช้ารอดูกันไปเรื่อยๆรายการสนุกสนานร่าเริงมากวันนี้นะยาดมไปก่อนละค่ะจะไปกินหัวกัวบาย